สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนําเสนอเครื่องรางของขลังจากประเทศเพื่อนบ้านครับซึ่งเป็นกุมารชนิดหนึ่งที่เป็นกายสิทธิ์เทพนั่นก็คือมาเตรีหรือว่านัเตรีนั่นเองครับมาเตรีนั้นเป็นกุมารขั้นกายสิทธิ์เทพมีริธิ์เหนือกว่ากุมารทั้งปวงและมีลักษณะเป็นหุ่นไม้แกะสลักทรงเครื่องตามแบบฉบับของชาวพามา่า ซึ่งสำหรับการสร้างนาเตรีนั้นนะครับอาจารย์ปู่ฤษีพุทธเวชจะเดินยานตั้งขันและก็เรียกกุมารด้วยมตลกำเนิดมาเตรีตามตำรับพมา่าโบราณจนทำให้เกิดเป็นจิตกุมารที่มีฤทธิ์เหลืองก้าก่อนจะสำทับด้วยพระมวลหัวปานตามตำรับเทพเจ้าโบราณจนดวงจิตของกุมารน,นั้นยกระดับขึ้นเป็นกายสิทธิ์ครับ บังเกิดเป็นกุมารที่สำเร็จด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระเวทของเทพเจา้าโบราณโดยไม่เกี่ยวข้องกับวิญญาณชั้นต่ำอื่นๆหรือว่าผู้ตายเลยแม้แต่นิดเดียวครับซึ่งนัเตรีนั้นนะคบเป็นกุมารสายขาวและมีตาบะเนื้อกว่ากุมารชนิดอื่นๆมีฤทธิ์ที่แรงกล้าในระดับเทพบริวารที่เจ้าของนั้นสามารถขอพรและใช้งานได้อย่างใจนึกให้แต่คุณโดยฝ่ายเดียวไร้โทษภัยใดๆทั้งสิ้นเลยครับ มัเตอรีนี้ให้ตั้งบูชาในที่ที่เหมาะสมต่ำกว่าพระและเทพ แต่ให้อยู่สูงกว่ากุมารและวิญญาณพูดผีปีศาจทั้งปวงหากไม่เกินไปกว่าวิบากกรรมก็จะสามารถดลบันดาลความสำเร็จให้กับผู้ที่บูชาได้ครับซึ่งผู้ที่บูชามาเตรีนั้นจะต้องบูชาด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนไม่ให้ขาดเพราะว่าน้ำมะพร้าวนั้นเป็นน้ำบริสุทธิ์อันเกิดจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่เทพเจ้าทั้งหลายโปรดปานครับอีกทั้งยังเป็นของที่มีฤทธิ์เย็นช่วยในการดับทุกข์ นอกจากนั้นครับเมื่อสิ่งที่อธิษฐานสมดังปรารถนาแล้วก็ต้องจัดมะพร้าวอ่อน1ลูกกล้วย2หวีทูบ12ดอกเทียน12เล่มถวายให้กับมาเตรีเป็นการบูชาเพื่อตอบแทนเมื่อกล้วยเปลี่ยนสีแล้วสามารถเอามารับประทานเป็นของที่มีเสิริมงคลหากจัดถวายได้ทุกวันจันทร์ จะดีเป็นอย่างยิ่งครับเพราะฉะนั้นการบูชามาเตรีถือเป็นสิ่งที่มงคลสำหรับผู้ที่บูชาครับสำหรับมาเตรีนั้นนะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็นกุมารที่มีชื่อเสียงของชาวพามา่าเป็นศิลปะกุมารทองสายประเทศพาม่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดพอๆกับเทพทันใจในพาม่าเลยทีเดียวครับถ้าไปประเทศพามา่าคนพาม่าจะรู้จักกับมาเตรีและเทพทันใจพอๆกัน เพราะมาเตรีนั้นเป็นกุมารทองที่มีชื่อเสียงในการให้โชคลาภให้ความสำเร็จด้านการเงินการค้าขายความร่ำรวยแก่ผู้ที่บูชาเป็นอย่างมากซึ่งบรรดาลโชคลาภทรัพย์สมบัติความร่ำรวยและความสำเร็จต่างๆให้กับผู้ที่บูชา จนมีชื่อเสียงมากๆครับสำหรับมาเตลีรุ่นนี้นะครับปลุกเสกโดยปูฤุษีสายเทพอินเดียลงประทับด้วยหลวงตาน้อยวัดโคกสลุดจังหวัดพิษณุโลกทำการอัญเชิญเทพปูฤุษีเพื่อมาปลุกเสกซึ่งถือว่ามีความคลังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากจะบูชามาเตลีกุมารสายพมา่าท่านนั้นสามารถที่จะคลิกาอยังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ซึ่งก็จะมีมากมายหลายสีสันนะครับให้ท่านได้เลือกและถ้าหากว่าท่านนะครับต้องการที่จะพูดคุยปรึกษากับเราท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายได้ครับและก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆและสินค้าอื่นของร้านเรานะครับสวัสดีครับ